สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากเพจ drnoithefamily นะคะยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ 33 ของการตั้งครรภ์แล้วค่ะ เดินทางมาไกลมากๆ ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ลูกน้อยของเราจะเป็นยังไงบ้างแล้ว อย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วลูกน้อยของเราอาจจะเริ่มกลับหัวลงอุ้งเชิงกรานแล้วนะคะ แต่ส่วนสำคัญก็คือกะโหลกศีรษะของลูกน้อยที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ตอนนี้กะโหลกศีรษะของลูกน้อยเขาจะยังไม่ปิดแน่นนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าเวลาที่เขาคลอดออกมา หัวของเขายังสามารถ molding หรือว่าปรับรูปร่างเพื่อให้คลอดออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยกะโหลกศีรษะของลูกนะคะ จะประกอบไปด้วยกระดูก 5 ชิ้นนะ แต่ยังไม่เชื่อมติดกันดี ซึ่งเขาจะมีจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อที่เรียกว่า fontanelle นะคะ ซึ่งจะยังไม่ปิดดีและจะมาปิดดีในช่วงหลังคลอด และจะปิดสนิทในช่วงประมาณ 18 เดือนในช่วงหลังคลอดค่ะ ในสัปดาห์นี้ลูกของเราได้มีการลืมตาหลับตาเหมือนเด็กน้อยคนนึงเลยค่ะ ตอนที่เขาตื่นเขาก็จะลืมตาออกมาเปิดเปลือกตาขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่เขานอนเขาก็จะหลับตาพริ้มเป็นเด็กน้อยคนนึงเลยค่ะ ด้วยความที่ท้องคุณแม่โตมากขึ้นนะคะ เขาก็จะสามารถมองเห็นแสงผ่านทางหน้าท้องของคุณแม่ได้เช่นกันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ น้ำคร่ำของลูกจะไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะคะ ดังนั้นตอนนี้ในมดลูกของคุณแม่นะคะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนห้องเล็ก ๆ ที่อาจจะคับนิดนึงในขนาดตัวของลูกที่มากขึ้นค่ะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปความยาวของลูกจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แต่น้ำหนักของเขาจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะคลอดออกมาค่ะ เด็กบางคนนะคะ สามารถมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นถึง 250 กรัมต่อสัปดาห์ได้เลยค่ะสำหรับคุณแม่ในสัปดาห์นี้จะมีอาการอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้คุณแม่อาจจะขี้ร้อนมากๆเลยค่ะ บางคนอาจจะต้องนอนที่ห้องประมาณ 19 องศา หรือว่าอยากจะอาบน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ สาเหตุเนื่องมาจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์จะทำให้คุณแม่รู้สึกร้อนมากขึ้น แล้วก็รังสีความร้อนจากตัวลูกน้อยนะคะ ก็ทำให้คุณแม่รู้สึกร้อนได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้สัปดาห์นี้นะคะ คุณแม่อาจจะรู้สึกหลงหลงลืมลืมหรือว่าความจำไม่ค่อยดีนะคะจำอะไรไม่ค่อยได้ เราเรียกว่า pregnancy brain ค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์อีกเช่นเคยค่ะ ที่ทำให้สารสื่อประสาทในสมองของคุณแม่อาจจะทำงานได้ช้าขึ้นนะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น DHA หรือว่าโคลีนที่คุณแม่ทานเพื่อลูกน้อยอยู่ จริงๆ ก็สามารถที่จะบำรุงสมองของตัวคุณแม่เองได้เช่นกันนะคะคำแนะนำในสัปดาห์นี้นะคะ คุณแม่ควรเริ่มสะสมสารอาหารนะคะ ทั้งตัวเองแล้วก็ลูกน้อยนะ อย่างที่บอกไปลูกน้อยเองก็เริ่มสะสมสารอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมนะ ดังนั้นคุณแม่ควรมองหาอาหารที่มีธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมสูงนะคะ แคลเซียมคุณแม่ควรทานประมาณ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนธาตุเหล็กคุณแม่ควรทานอย่างน้อย 27 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับตัวคุณแม่เองแล้วก็ลูกน้อยค่ะ และที่สำคัญในไตรมาสที่ 3 นะคะ ควรมองหาอาหารเสริมที่มี DHA สูงๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า DHA เนี่ยจะช่วยในการพัฒนาสมองของลูกน้อย พัฒนาการมองเห็นของลูกน้อยนะคะ และที่สำคัญยังมีงานวิจัยพบว่าคุณแม่ที่ทาน DHA นะคะ จะมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือว่า maternal blue ลดน้อยกว่าคนที่ไม่ทาน DHA ดังนั้นมันเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งสำหรับคุณแม่ค่ะ คุณแม่สามารถทานได้ต่อเนื่องเลยนะคะ นอกจากนี้อย่างที่บอกไปเนื่องจากขนาดตัวที่มากขึ้น ลูกน้อยของเราอาจจะขยับได้น้อยลง การนับลูกดิ้นจึงสำคัญมากๆในการช่วยติดตามสุขภาพของลูกน้อยในช่วงตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่อย่าลืมนับอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ถ้ามีความผิดปกติอะไรจะได้รีบปรึกษาคุณหมอได้ทันค่ะ สัปดาห์ที่ 33 ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ 34 ของการตั้งครรภ์แล้ว คุณแม่ท่านไหนที่ชื่นชอบเนื้อหา Week by Week Pregnancy ของหมอหน่อย สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ www.drnoithefamily.com www.loveproteinth.com แล้วก็สามารถสะสมการ์ด Week by Week Pregnancy ที่หมอหน่อยออกแบบนะคะใน Love Protein และสามารถติดตาม Love Protein ได้ในทุกช่องทางนะคะ หวังว่าคุณแม่คงมีความสุขและก็สนุกในเนื้อหาที่หมอหน่อยมานำเสนอค่ะ หมอหน่อยและก็ Love Protein จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะคุณแม่ Happy Pregnancy ค่ะ บ๊ายบายค่ะ